Imasmiṃ sati idaṃ hoti. เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี Imassupādā idaṃ na hoti. เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึง เอ้ย สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น Imasmiṃ atati idaṃ na hoti. เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป